สวัสดีครับมาดูวิธีทำปาท่องโก๋นะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ให้ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมา เตรียมแป้งนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเตรียมแป้งก่อนนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ1กิโลนะครับ เราก็ชั่งแป้งมานะครับ1กิโลนะครับ ผงฟูนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ ผงฟูนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับ อยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาร่อนนะครับร่อนแป้งก่อนนะครับ1ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งนะครับ เราจะร่อนแป้งเตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะผสมเครื่องให้ดูนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับ ดูจบนะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ยีสต์นะครับนิดเดียวนะครับยีสต์นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ ยีสต์นะครับ แป้งแต่ละยี่ห้อนะครับน้ำนี่ก็จะไม่ตายตัวนะครับ คุณภาพของแป้งแต่ละยี่ห้อก็ไม่เท่ากันนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายนะครับ2ช้อนโต๊ะต่อแป้ง1กิโลนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับ ดูให้ดีนะครับ เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับน้ำตาลเกลือนะครับเพิ่มได้ลดได้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่มมากและก็อย่าลดมากนะครับ เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ แอมโมเนียนะครับก็1ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโล นะครับแอมโมเนียนะครับ เราจะนวด4กิโลนะครับกะละมังละ1กิโลนะครับ นี่นะครับเราจะต้องทำแบบนี้นะครับ เผื่อกันลืมนะครับ น้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับ ไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวนะครับ2ใบนะครับ ไข่ขาว2ใบนะครับไข่ขาวนะครับไข่ขาวเนี่ยจะช่วยให้ขึ้นฟูนะครับ ไข่ขาว2ใบนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ ถ้าเจไม่ต้องใส่ไข่ขาวนะครับถ้าเจไม่ต้องใส่ไข่ขาวนะครับเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ไข่ขาวนะครับ2ใบนะครับ ถ้าเจไม่ต้องใส่ไข่นะครับเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับน้ำนะครับ630นะครับถึง640นะครับน้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นประมาณ30องศานะครับน้ำอุ่นนะครับจะนวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับแล้วก็คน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 นะครับ แล้วก็ใส่แป้งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ถ้าเจไม่ต้องใส่ไข่เท่านั้นเองนะครับเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ดูให้ดีนะครับขั้นตอนนี้ก็คือ ขั้นตอน จะนวด แล้วนะครับ จะซาวก่อนจะคนคนคนก่อนนะครับให้แป้งเข้ากันก่อนนะครับแล้วก็ ใช้มือซาวนะครับ สังเกตขั้นตอนนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้ก็สำคัญที่สุดนะครับเราจะได้รู้ว่าแป้งมีความอ่อนมีความแข็งมากน้อยขนาดไหนนะครับเราจะหมักกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราหมักแค่2ชั่วโมง ก็แป้งก็จะไม่แข็งมากนะครับแต่ถ้าเรา จะหมัก4 5 6 7ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับเราจะต้องนวดแป้งให้แข็งเอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราหมักนานนะครับ แป้งก็จะอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะหมักแค่2ชั่วโมงนะครับ ก็จะเก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทอดวันนี้นะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็จะซาวแบบนี้นะครับซาวดึงม้วนม้วน หมุนหมุนกระมังนะครับ ซาวข้างล่างดึงขึ้นมานะครับแล้วก็สะบัดสะบัดแบบนี้นะครับสะบัดสะบัดแบบนี้ให้เขาเข้ากันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับพอแป้งเข้ากันดีนะครับเราก็ เอาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แป้งจะไม่แฉะนะครับจะไม่เหลวเกินไปแล้วก็จะไม่แข็งเกินไปนะครับเพราะว่าเราหมักแค่2ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเรานวดขนาดนี้เราจะหมัก6-7 ชั่วโมงไม่ได้นะครับเดี๋ยวแป้งจะเละไปนะครับ เราจะต้อง ดูด้วยนะครับว่าเราจะหมักกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าหมัก2 ชั่วโมง ไม่เกิน3 ชั่วโมงก็จะนวด ประมาณนี้อ่อนแข็งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจับแป้งให้ดูนะครับนี่นะครับประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้นะครับถ้าอากาศร้อนประมาณนี้นะครับ เวลาหมักแป้งไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่เราจะ หมักกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราจะหมัก 7-8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงเราจะต้องนวดแข็งเอาไว้นะครับ ถ้านวดแข็งเราก็ลดน้ำเท่านั้นเองนะครับเราก็จะหมักไว้ประมาณ วันนี้ก็จะหมักประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับก็จะมากลับแป้งนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนกลับแป้งนะครับเมื่อเราหมักครบเวลานะครับ2 ชั่วโมงนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับน้ำก็ไม่ตายตัวนะครับอาจจะมีเพิ่มอาจจะมีลดนะครับ นี่นะครับเมื่อเราหมักครบเวลานะครับ1 ชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสูตรนี้จะไม่ฟูขึ้นเต็มกระมังนะครับเพราะว่าเราไม่ใส่ยีสต์เยอะนะครับ ยีสต์นี่ไม่ได้ช่วยให้ ตอนทอดขึ้นฟูนะครับ ยีสต์จะช่วยแค่ ช่วยในการหมักแป้งเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ เราใส่ยีสต์นิดเดียวนะครับ มือก็จุ่มน้ำนะครับก็ซาวเหมือนตอนที่เรานวดนะครับ ให้สังเกตให้ดีนะครับ ตอนเรากลับแป้งเนี่ยแป้งเรามีความอ่อนความแข็งมากน้อยขนาดไหนนะครับเห็นไหมครับเราจะซาวแล้วก็สะบัดสะบัดนี่นะครับ เห็นไหมครับแป้งเขาก็จะเนียนนะครับ ขั้นตอนกลับแป้งสำคัญนะครับเราจะได้รู้ว่าแป้งของเรามีความอ่อนมีความแข็งมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเราไม่กลับแป้งนะครับไปทอดแล้วปลาเราก็จะ ไม่เนียนผิวก็จะหยาบนะครับ นี่คือ การกลับแป้งนะครับให้เราสังเกตนะครับว่าแป้งเรามีความอ่อนมากน้อยขนาดไหนนะครับ แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับหมักต่ออีก1 ชั่วโมงนะครับถ้าเราจะทอดนะครับวันนี้นะครับหมักต่ออีก1 ชั่วโมงแต่ถ้าเราไม่ทอดวันนี้นะครับเราจะต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เพราะเราไม่ได้ทอดวันนี้นะครับ เมื่อเรากลับแป้งเสร็จนะครับเราไม่ทอดวันนี้นะครับเราจะต้องเก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของแป้งเอาไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อเรานวดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีชีวิตนะครับเขาก็จะทำงานอยู่ตลอดนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยอยู่ข้างนอกนานๆนะครับยีสต์ พวกแอมโมเนียพวกผงฟูนะครับเขาก็จะหมดสภาพนะครับหมดอายุนะครับ นี่นะครับ เรานวดแป้งหมักแค่2 ชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงเราเก็บเข้าตู้เย็นเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะเก็บใส่ถุงแบบนี้นะครับ อย่าให้แน่นนะครับ แบบหมายความว่า อย่าให้แบบ แน่นๆนะครับให้แบบ ถุงใหญ่ๆหน่อยนะครับอย่าใช้ถุงเล็กเกินไปนะครับ เราก็ใช้น้ำมันทาบางๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาติดถุงนะครับ การเก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะนวดตอนไหนก็ได้นะครับเราจะนวดตอนไหนก็ได้เราว่างตอนไหนเรานวดตอนนั้นนะครับไม่ต้องรอนะครับว่างตอนไหนนวดเลยนะครับเมื่อครบเวลาเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ แป้งเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ก่อนจะทอดเราจะต้องเอาออกมาปูใส่ถาดนะครับไว้ข้างนอกนะครับก่อนเวลา ที่เราจะทอดประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับเราจะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะมาปูแป้งที่เข้าตู้เย็นให้ดูนะครับ นี่นะครับแป้งที่ออกจากตู้เย็นนะครับเราจะปูใส่ถาดแบบนี้นะครับ ถาดเราก็ โรยด้วยแป้งนวลนะครับโรยด้วยแป้งนวลนะครับถาดนะครับ นี่นะครับเราก็จะโรยด้วยแป้งนวลนะครับ แป้งนวลก็แป้งตัวเดียวกันนะครับกับที่เรา นวดนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ นี่นะครับ เขาจะไม่ติดถุงนะครับเพราะว่าเราทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับ แล้วก็ถุงสวมเลยนะครับ เราก็รีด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 ออกนะครับ นี่คือวิธีปูนะครับออกจากตู้เย็นปูเลยนะครับ ออกจากตู้เย็นก็ปูใส่ถาดเลยนะครับแล้วก็กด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 นะครับ กดไล่ๆออกให้ ไม่ต้อง บางมากนะครับไม่ต้องหนามากนะครับ เราจะพักในถาดนะครับ ไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับหรือ2ชั่วโมงแล้วแต่แป้งของเรามีความเย็นมีความแข็งมีความหนืดมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วแต่นะครับเราต้องสังเกตเอาเองนะครับ ถ้าแป้งเราแข็งเราเย็นจัดนะครับเราก็จะ พักในถาดนี้นานนะครับ เราจะต้อง เช็คดูแป้งของเรานะครับ นี่นะครับเราจะพักไว้ในถาดแบบนี้นะครับประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาขึ้นรูปแล้วก็ทอดนะครับคลิปนี้จบในคลิปเดียวนะครับ มาดูนะครับขั้นตอน ขึ้นรูปนะครับ เราก็จะตัดแป้งออกมานะครับให้สังเกตนะครับแป้งพร้อมที่จะทอดนะครับเราต้องดึงออกมาได้ยืดออกมาได้นะครับเขาจะไม่หดคืนนะครับเขาหดคืนก็นิดๆนะครับเขาไม่หดคืนมากจนเกินไปนะครับถ้าแป้งหดคืนมากนะครับ ยังทอดไม่ได้นะครับจะต้องพักในถาด อีกนะครับ นี่นะครับเราก็ใช้แป้งนวลนะครับ ตบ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 นะครับ อันนี้วิธีขึ้นรูปนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายนิดเดียวปาท่องโก๋นะครับถ้าเรา ใส่ใจนะครับสังเกตนะครับ เวลาพักแป้งในถาดก็ไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับแป้งของเรานะครับ เห็นไหมครับเขาจะยืดออกมาอย่างนี้นะครับแป้งลักษณะแป้งจะไม่เหลว จะไม่แข็งนะครับ ถ้าแป้งเหลวๆนะครับมือใหม่ทำยากแน่นอนนะครับ เขาก็จะยืดได้เขาก็จะ คืนเขาก็จะหดคืนนิดๆนะครับไม่หดคืนมากจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ แป้งเขาพร้อมที่จะฟูนะครับฟูดีฟูสวยนะครับช่วงนี้นะครับ เราก็จะมาตัดนะครับ ตัวปลานะครับความหนานะครับก็จะประมาณครึ่งเซนนะครับกว้างก็จะประมาณ2เซนนะครับยาวนะครับก็จะประมาณ5เซนนะครับ ปลาตัวปลาของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ถ้าเรา สนใจใส่ใจนะครับ ก็ไล่ดูคลิปต่างๆได้นะครับอย่าดูคลิปเดียวนะครับเพราะว่า เทคนิคหรือเคล็ดลับนะครับแต่ละคลิปนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าปาท่องโก๋เนี่ย ทำยากมากนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็แปะน้ำนะครับแปะข้ามนะครับข้ามตัวนะครับแปะตรงกลางนะครับข้ามตัวนะครับเราจะหยิบตัวที่ไม่แปะน้ำมาประกบตัวที่เราแปะน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะกดนะครับ กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับเราหยิบตัวที่เราไม่ได้แปะน้ำนะครับ ประกบแล้วก็กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับกดนะครับ ถ้าไม่กดเดียวเขาจะหลุดนะครับ เมื่อเราประกบหมดแล้วนะครับเราก็รีบลงนะครับลงให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อเรา ประกบเสร็จนะครับเราลงเลยนะครับอย่ารอนานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรอนานนะครับปลาจะไม่กางนะครับถ้าปลาไม่กางแล้วนะครับหรือปลาไม่ฟูนะครับ กลิ่นแอมโมเนียก็จะไม่ระเหยออกนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อเราประกบแล้วเรารีบลงเลยนะครับ การจับนะครับจับปลาลงนะครับให้จับตรงที่เราแปะน้ำนะครับให้จับแบบเบาๆตรงที่เราแปะน้ำนะครับ บีบจับบีบตรงที่เราแปะน้ำแล้วก็ดึงนะครับ ถ้าตัวไหนมันหนานะครับรู้สึกว่ามันหนานะครับเราก็ดึงยาวแต่ตัวไหน มันไม่หนานะครับเราก็ไม่ต้องดึงยาวเท่านั้นเองนะครับให้เราสังเกตเอานะครับว่าเราปล่อยปลาลงไปเนี่ย ปลาเราตัวอ้วนตัวผอมตัว มีเนื้อไม่มีเนื้อเราตัวอ้วนให้เราดูเอาเองนะครับถ้าดึงมากปลาก็จะผอมนะครับ เราจะต้องสังเกตนะครับความร้อนของน้ำมันนะครับก็จะประมาณ160นะครับเมื่อความร้อนของน้ำมันได้แล้วนะครับเราให้ปรับไฟแก๊สต่ำสุดนะครับ ค่อยหย่อนปลาลงนะครับ เมื่อหย่อนปลาลงครบหมดแล้วนะครับเราค่อยปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ ให้เราสังเกตการเดือดนะครับของปลานะครับ เราทอดแต่ละรอบนะครับไม่ ต่ำสุดนะครับ3นาทีนะครับสูงสุดก็ไม่เกิน3นาทีครึ่งถึง4นาทีนะครับให้สังเกตเอานะครับให้ตั้งเวลาเอานะครับ แต่ถ้าเรา ทอดนะครับ2นาทีปลาจะไหม้แล้วแสดงว่าไฟแรงไปนะครับแต่ถ้าเมื่อเราทอดไปแล้ว3นาทีครึ่งแล้วปลายังไม่ขึ้นสีเลยนะครับก็แสดงว่า น้ำมันอ่อนไปนะครับ เวลาทอดแต่ละรอบก็จะอยู่ประมาณ3นาที3นาทีครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับแต่ละรอบนะครับ นี่นะครับ ตัวปลาของเราจะแบบนี้นะครับ ตัวปลานะครับให้สังเกตดูนะครับตัวปลาจะบางใสนะครับผิวเนียนนะครับ แบบนี้ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียตกค้างนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ถ้าปลาไม่กลางนะครับไม่ฟูนะครับกลิ่นแอมโมเนียเขาออกไม่ได้นะครับ สาเหตุที่ปลาไม่กลางไม่ฟูนะครับก็ถ้าไฟแรงเกิน เขาก็จะฟูไม่ทันนะครับถ้าอ่อนเกินนะครับเขาก็จะขึ้นฟูช้านะครับช้าเกินไปไม่ได้นะครับ จะต้องให้พอดีนะครับ ไฟ ความร้อนอ่อนไม่ได้ แรงเกินก็ไม่ได้นะครับ ความร้อนของน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ160นะครับ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้นับผิดนะครับ เยอะเกินไปนะครับ นับผิดนะครับประกบแล้วก็ลืมนับ มันเยอะเกินไปนะครับ มันจะเป็นแคบหมูแล้วครับไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ดีนะครับมันแน่นเกินไปนะครับทำให้ปลา ฟูไม่ได้เต็มที่นะครับมันแน่นมันติดกันนะครับโดนน้ำมันมั่งไม่โดนมั่งนะครับอันนี้คือผิดพลาดในการไม่นับนะครับ เพราะกระทะเล็กนะครับ เมื่อเราประกบแล้วเราจะต้องลงให้หมดนะครับ จะยังไงก็ตามนะครับ โอเคนะครับ